Anime Vanguard คลิปนี้ผมจะไปลง raid ใหม่เพื่อหาตัวละครสุดเบียว พร้อมกับ EVO ให้มันกลายเป็นตัวละครที่ตีบอสสุดโหด ใน Anime Vanguard กากไปเทพ EP ที่ 4
ในที่สุดผมก็เวล50โห เล่นโคตรนานนะเอาตรงนะ เวล50ได้อะไรเนี่ย reroll 5อันกับเพชรพันกว่าถือว่าเยี่ยม แต่สิ่งที่ดีก็คือ เรามีครบ 1 2 3 4 5 6 6 ช่องแล้วครับ ใส่ตัวอะไรดีวะ ตัว slow ไหม เรามีไหม เอาตัวเอมิเลียแล้วกันเอาเอมิเลียมาเล่น ตอนนี้เหมือนเราจะอีโวเจ้าตัว มันชื่ออะไรนะอิจิโกะได้แล้วหรือเปล่า เฮียกูต้องเก็บคิวอีกนะ อ๋อ ปุ่มอิจิโกะได้2ตัว ไปเพิ่มดาวให้มันหน่อยดีกว่าปะ นี่ใช้ของอีโว6อันเลยเหรอ เยอะเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเท่ป่ะ ขนาดยังไม่ได้อีโวเนี่ย ป่ะเราไปเก็บคิวเจ้าตัว อิจิโกะกันดีกว่า เฮียจำชื่อไม่ได้ตลอดเลย
หลังจากที่เก็บคิวอยู่นานครับผมก็สามารถ EVO เจ้าตัวอิจิโกะได้แล้วครับแล้วผมก็ได้ทำการ EVO อีก2ตัวเพิ่มครับนั่นก็คือเจ้าตัวอย่างซงจินอูแล้วก็เจ้าตัวโกโจครับ
ครบแล้วอิจิโกะ อิจิโก้ โอเค 7,000 ก่อนอื่นเรา มาสุ่ม stat กันดีกว่าไปครับ โอ้โหเอล้วน ให้ตายเถอะ ใช้30อุ๊ย เหมือนจะพอดีเลยว่ะกับซองจีนูอ่ะ
ผมได้ไปสังเกตเห็นในตู้ว่าเจ้าตัวอย่างเดลต้ามันเข้ามาในตู้พอดีครับผมก็เลยอยากที่จะได้มันนะฮะเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะน่ารักเลย ซึ่งผลมันก็แน่นอนอยู่แล้วครับผมเกลือครับ หลังจากนั้นผมก็มาทำการ EVO เจ้าตัวเวอร์จิลครับตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวฟรีที่เก่งมากๆเลยครับทุกคนควรหาไว้เป็นอย่างยิ่งเลยครับก่อนที่ part มันจะหมดนะพอ EVO เสร็จเนี่ยผมก็อยากจะลองไปเล่นด่านเจ้าตัวชาโดครับผมไปเห็นคนเขาเล่นมามันก็ไม่ค่อยยากนะครับ เอาตรงนะผมว่าเวอร์จิลแม่งโคตรเก่งอะเสียดายเลยน่าจะสุ่มเดดไอให้มันสักหน่อยโอ้โหไปสุ่มดี reroll ให้กับเจ้าตัวซงจินอูจนหมดอะแต่โมนาดไม่ออกสักอันอะเกินไปเปล่า ช่วงต้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากผมจะฟาร์มตังไปก่อนโอเคถึง wave 5ละมอนใกล้เดินมาถึงตรงนี้ละผมน่าจะต้องวางเจ้าตัวเวอร์จิลแล้ว รอครับตอนแรกผมก็นึกว่าด่านนี้มันจะยากนะแต่ พอดูไปดูมามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเราไม่ต้องมีตัวโมนาดเลยฮะมีแค่ตัว part ตัวฟรี2ตัวเลย ตัว part 2ตัวเวอร์จิลดันเต้แค่นั้นเลย
หลุดไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะ เราอย่าไปสนใจ โอเค ตัวตังเต็มละ อัพเวอร์จิลครับ ผมจะอัพเวอร์จิลแค่ตรงนี้1ตัวนะ แล้วก็ จะมาวางเจ้าตัวฟูบุกิ ตัวฟูบุกิเนี่ยก็หาไม่ยากนะครับ แค่แบบ AFK ใน Time Chamber แล้วก็ไปสุ่มแค่นั้นเลย ได้ง่ายจัด อ่ะ ต่อไปผมจะมาวางดันเต้แถวนี้ ผมจะวางให้เจ้าตัวดันเต้มันตีโดนชาโดว์ด้วยนะ โอเค แล้วก็อัพ2ขั้น แล้วก็ลงอีกตัวเอามาเคลียร์มอนนะ ต่อไปขายเวอร์จิล2ตัวนี้ครับ แล้วก็ผมจะวางฟูบุกิแถว ตัวนี้ผมจะวางตัวนี้ แล้วก็ฟูบุกิอีกตัวจะวางแถวๆนี้ ตัวนี้จะปรับเป็นลาร์ดครับ โอเค ตัวนี้ปรับแล้ว มาแค่นี้ก็เคลียร์ได้แล้วฮะ ต่อไปผมจะ รอตังนะ แบบรอเว็บเยอะๆ แล้วก็จะวางเจ้าตัวเวอร์จิล เพิ่มมาตรงนี้เพื่อตีชาโดว์ ตอนนี้รอตังครับ อ่ะ เริ่มเว็บ 13 ผมจะเริ่มวางตัวตีเจ้าตัวชาโดว์นะ มาครับ ผมจะ วางเวอร์จิลเลย ผมจะวางตัวนี้เลย ผมจะวาง หลังๆชาโดว์เลย แล้วก็จะปรับเป็นตีบอส จากนั้นก็จะอัพเลยครับ ตีไปเลย หวังว่าจะผ่านนะ สูตรนี้ผมไปดูเข้ามาดิ <laughs> วางเวอร์จิลตรงนี้ อันนี้ร่างโคลนมันครับ ปรับร่างโคลนให้ตีบอสเหมือนกันนะ โอเค ให้มันตีบอสถึง โหดูเลือด ดูเลือดบอสดิ ชิลเลยครับแบบนี้ เลือดลดอย่างเร็วอ่ะ
โอเค เจ้าบอสตัวนี้ ตายแล้วครับ ต่อไปชาโดจะออกมานะ ผมจะขายเวอร์จิลตรงนั้น แล้วก็มาวางตรงนี้ เป็น3ตัว แล้วก็อัพให้ตีบอสครับ โอ้ไม่มีมอนหลุดเลยเนี่ย สูตรนี้ใช้ได้นะ ทุกคนไปทำตามมันกันได้ แต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงตอนไหนดิ <laughs> กว่าคลิปนี้จะลงน่าจะแบบคนดูน่าจะเล่นกันเป็นหมดแล้วล่ะ ดูทรง ตัวนี้ปรับตีบอสครับ บอส เฮ้ย โอ้มันต้องมานั่งปรับใหม่อะเนี่ย จบละทุกคน ตอนมัน summon ขึ้นมาต้องมานั่งปรับใหม่อยู่ดีครับ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็น่าจะ เฮ้ย กูลืมดู3 3 2 3 2 1 3 2 1 4 3อยู่นู่น ลืมดู อันนี้ 3 2แล้วก็1 4ทุกคนอย่าพลาดเหมือนผมนะครับ อย่ามัวแต่แพร่มนะ เราต้องดูตัวเลขด้วยนะครับ โอเค ทีนี้มอนพวกนี้มันก็จะเริ่มหลุดไปทีละนิดทีละหน่อยครับ เราไม่ต้องมาสนใจก็ได้ครับ เพราะว่ากว่ามอนมันจะเดินถึงบ้านเราก็ ชาโดน่าจะตายไปละ เรามาอัพไม่เต็มเลยครับ ตัวไหนที่ยังไม่อัพ ผมไม่ได้อัพเจ้าตัวไอ้นี่เลยนะว่า แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะ ไปเรา เอ้ย2 2อะไร 2 1 เอาจิบหายละ กูน่าจะแห้ง กูดูทรงละ เออเดากูเดาเลย กูเดาเลย กูเดา3 4 2 1โอเค ผิด เย้ยนี่ไงมัวแต่แพร่มไง
จบเลยมัวแต่แพร่ม ชิบหาย โอเคไม่เป็นไรครับเรา เอาใหม่ดีกว่า เมื่อกี้ผ่านแน่นอนครับถ้าดูตัวเลขทันล่ะ เดี๋ยวผมไม่ได้ดูอะดิผมมัวแต่พูด
บอกเลยว่าคราวนี้ไม่มีพลาดครับ หาเลขไว้ก่อน ตัวนี้4ตรงข้ามจะเป็น2ฝั่งนั้นเป็น เลขอะไรวะ มองไม่เห็น เลข1โอเคเฮ้ย1ว่ะ1 4 4ฝั่งนู้นชิวละ1 4 2 2ฝั่งนี้แล้วก็3 1 4 2 3ไปครับ1เฮ้ยไม่ใช่โซนนี้4ยี่หมาย2กูทันไหม2 3ทัน เยอะไปปีเสาเมื่อกี้อ่ะ ใช่ไหม กูก็ไม่ยืนอยู่ไอ้เหี้ย โอเคต่อไปพยายามอัพเจ้าตัวดันเต้ให้ตีถึงนะ จะได้แบบ จบเร็วกว่านี้ โอ้17 wave แล้วเหรอผมว่า อาจจะถึงแบบ20 wave เลยนะ3 2 4โอเคถูกด้วย ตอนนี้เจ้าตัวดันเต้ก็ ตีถึงเจ้าตัวชาโดว์แล้วนะ มันจะมีอีกรอบเปล่าวะมันจะมี2หรือ3รอบวะ คน ตีบอสดิดันเต้ จะได้จบเร็วๆ ไม่น่ามีอีกปะน่าจะมีแค่นี้ครับ โอ้เป็นไง easy ผมไปดูเข้ามา แต่ว่าผมผ่านแค่ด่านแรกนะ แอคที่2ผมไม่น่าผ่านนะเลือดบอสมันเยอะเกินอ่ะ ไม่น่าตีทัน โอเค ผ่านละทำไมไม่ drop วะชาโดว์ปะน่าจะเดินลงยาวๆนี่ไง ไอดีกูมันโชคดีแต่อย่างนี้ไง โอ้ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้อัดตอนที่ ได้มานะครับเดี๋ยวพาไปดูว่า ลงไปกี่รอบ
ลงไป10รอบ ลงไป10รอบได้เลยฮัลโหลทุกคนอะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นวะไปเดี๋ยวพาไปดู EVO ดีกว่ามัน EVO ยังไงวะเนี่ย ไปเลยครับดูของ EVO กันทุกคน อันนี้เป็นของจาก raid ใช่หรือไม่ นี่ไง100กว่าอัน150อัน กูมีแค่80อันฮัลโหล100อันมาจังใสละหือโอ้ สงสัยต้องไปเล่นเพิ่มแล้ว เรา up level ให้มันดีกว่าครับทุกคน ไปเลยครับ ฮะ เดี๋ยวเป็น 1.1 ขึ้นเป็น 4.2 ตีตั้ง 11 วิ มันเป็นตัว sup เปล่าวะทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้อีโวอ่ะเฮียแต่เท่นะ เอาตรงโคตรเท่เลย มี cosmetic ปะ cosmetic เออ อะไรช่างมันเถอะ น่าจะต้องอีโวก่อนอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปหาของ EVO ก่อนแล้วกัน ทุกคนคิดดูแล้วกันนี่เวอร์จิลอัพเต็มระยะ 81 อ่ะโคตรเวอร์ ระยะโคตรกว้างอ่ะ ตีถึงนู่นอ่ะ ถึงปะเนี่ย <laughs> โอเค คราวนี้น่าจะผ่านแล้วซิดออกไหมซิด drop ไหม drop ถ้า drop นี่เกินไปนะ ถ้าจะ drop อ่ะ โอเคไม่ drop ปะเราไปอีโวเจ้าตัวซิดกันดีกว่าครับทุกคน เราต้องไปแลกของอีโวมันก่อนนะ อยู่นี่ อยู่ไหนนะ อันนี้คือของ EVO มันครับ โอเค ไปเลย 150 ไป EVO กันดีกว่าครับ ระยะ Z ไปเลยซิดกับซิดคาเกโนของผม ชาโดของผม ต้องโหด ต่อไปเอาเจ้าตัวอูริวนี่แหละ กูย่อยมึงกี่รอบแล้วเนี่ยอูริว <laughs> ไปไหนวะ ชาโด โอเค damage กับความเร็วการโจมตีเป็น S ไปเลยครับ แย่แล้วอ่ะทุกคน ผมลืม ผมไม่มีทอง EVO คุณผมไม่มีทอง EVO อ่ะ มันใช้30,000อ่ะ ใช้เยอะมากเลย เออขอเวลาไปฟาร์มทองแป๊บแล้วกัน น่าจะข้ามคืนอ่ะเฮียดูทรงละ ชาโดของเราจะ EVO เป็นอะไรสมิธนี่แหละ จอห์นสมิธ โอเค ใช้ตังค์ตั้ง30,000อ่ะคิดเอาแล้วกัน พอ EVO แล้ว stat จะเป็น ZZ แล้วก็ Z บวก ไปลุยกันเลย เอากดผิด ไป เฮ้ยโกเต้ เราดู costume มันดีกว่าป่ะก่อน ตัวมันอยู่ไหนเนี่ย เชี่ยอ้าวมันไม่มีชุดเหรอ ทำไมมีแต่เอฟเฟกต์ไม่มีชุดเหรอ มัน bug หรืออะไรวะก่อน มันไม่ใส่ชุดให้เด ช่างมันแล้วกัน แต่ถ้ายืนโคตรเท่อะ นี่ทุกคนเอฟเฟกต์ร่างจอห์นสมิธแม่งเท่จัดเลยโคตรชอบอ่ะ พอดี แบบวุ๊กวิกวุ๊กวิก ไปเปลี่ยนตัวนี้เป็นชาโดว์ดีกว่าปะ มันติด stun น่ะโอ้ทำไมด่านนี้มี stun วะเนี่ย เฮ้ย เฮียท่าตีอะไรเนี่ยชาโด แม่งโดนตันยาวเลยใช่ไหม นี่ไง เชี่ยโคตรเท่ เท่อะทุกคน ชาโดของเรา ว้าว แย่ป่ะ อุ้ยฟูวีป่ะ ไออามาตอมิก อ้าวแล้วก็ติดตันยาว บอสมาแล้วลองกดดูมะ ไปเลยแล้วกัน อ้าว ไหน damage วะทุกคน หรือมันโดนตัน ไหลไปเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมจาโดมันไม่กันซีซี มากดเฮ้ยเฮีย จอห์นสมิธ skill กด 600% 7K โคตรแรง ต่อยบอสหายเลยเมื่อกี้